แซลมอนมาโยเมนูนี้ทำง่ายและอร่อยมากๆ ไปทำกันเลยค่ะ วันนี้เราได้แซลมอนชิ้นใหญ่มากๆเลย ความสุกก็ตามใจชอบเลยนะคะ ขอเพิ่มไข่ไปด้วยเพื่อเพิ่มพลังให้กับมื้อเช้า ตอนนี้ข้าวของเราสุกแล้วนะคะ เราจะคลุกตัวข้าวให้ข้าวเขาพองโตขึ้นอีกนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่แซลมอนลงไปค่ะ ตามด้วยโชยุแล้วก็มายองเนส และที่สำคัญก็คือซอสพริกศรีราชานะคะ ส่วนผสมก็ใส่ตามชอบได้เลยนะคะ ชอบมากก็ใส่มาก เมนูนี้ confirm ว่าอร่อยมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็ทำง่ายมากๆด้วย ลองไปทำให้แฟนทานดูนะ รับรองว่าแฟนรักแฟนหลงแน่ๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พร้อมกิน ทานคู่กับไข่ก็คือดีมากๆเลยค่ะทุกคน วันนี้มีท็อปปิ้งเป็นแตงกวาผสม